ปล่อยโฮ พลอยเซอร์ไพรส์พนักงาน แจกหนักโบนัสกว่า สาม ล้าน แจกรถอีก รวยสวนกระแสของจริง พลอยชิดจันทร์ใจป้ำแจกหนักโบนัสพนักงานกว่า สาม ล้านบาท บางคนได้เป็นล้านปลดหนี้ แถมแจกรถด้วย พนักงานปล่อยโฮตื้นตันใจ พลอยชิดจันทร์พร้อมทั้งสามีเคน เผยคลิปแจกโบนัสพนักงานกว่า สาม ล้านบาท เปิดปีใหม่กันแบบเฮงๆ กับ MommeChidjun ตอนพิเศษตอนนี้ของแม่ แจกโบนัสพี่ๆพนักงานที่ทำงานกับเรามา สิบ ปี ตั้งแต่เปิดบริษัทไทยโทนมา แม่กับพ่อได้ให้สัญญากับพี่ๆพนักงานไว้ ถ้าอยู่กันครบ สิบ ปีแจกแน่นอน แต่แล้วจู่ๆการประชุมก็ตึงเครียด พ่อจะเปลี่ยนใจไม่แจกไหมเนี่ยโดยแม่ลูกสี่ช่วยกันนับเงินเตรียมไปแจกที่โรงงาน ทำตามสัญญา สิบ ปี แจกหนักให้กับพนักงานรุ่นแรก ตอนนี้ที่เหลืออยู่ทำงานมาครบ สิบ ปีมี สาม คน จะแจกให้คนละ ห้าแสน บาท และมีคนหนึ่งที่จะเกษียณอายุแล้ว อายุ เจ็ดสิบ ปี เลยทั้งแจกโบนัสและเลี้ยงเกษียณไปด้วยเลย นอกจากนั้นยังแจกรถด้วย แถมสามีใจป้ำอีก ประกาศจะแจกทองแฟนคลับ หาก ซับสไครบ์ถึง หนึ่ง ล้านด้วยอีกต่างหากก่อนถึงเวลาเซอร์ไพรส์ เคนสามีพร้อมพลอยภรรยาและลูกๆไปถึงโรงงาน ประชุมเครียดพร้อมทั้งเซอร์ไพรส์พนักงาน ด้วยการทำตามสัญญาคนที่ทำงานกับโรงงาน ตั้งแต่บุกเบิกกันมาครบ สิบ ปี จะให้คนละ ห้าแสน บาท เพื่อจะได้เอาเงินไปจ่ายหนี้ การไม่มีหนี้ดีที่สุด และมีครอบครัวหนึ่งที่ได้โบนัสไป หนึ่ง ล้านบาทเลยทีเดียว แถมมีเซอร์ไพรส์ต่อเนื่อง แจกรถเก๋งให้พนักงานอีก ถึงกับปล่อยโฮบอกหายใจไม่ออกเลย ร้องไห้ด้วยความตื้นตัน เคนประกาศทำงานไปอีก สิบ ปี ปี สองพันสามสิบ จะแจกโบนัสก้อนใหญ่อีก สองแสน ถึง ห้าแสน บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด